สวัสดีค่ะ กลับมาเจาะลึกประเด็นน่าสนใจกันอีกครั้งนะคะ วันนี้เรามาดูสถานการณ์ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันหน่อย คือต้องบอกว่าอยู่ในตำแหน่งที่ได้เปรียบมาก ๆ เลยนะคะ หลังจากที่บุกไปชนะแอตเลติกบิลเบามาก่อน 3-0 ในเกมแรก
ใช่ครับ ได้เปรียบเยอะเลย
โอกาสเข้าชิงนี่ดูสดใสมากทีเดียวค่ะ
ครับ และยิ่งสถานการณ์ของบิลบาวตอนนี้ต้องบอกว่าน่าเป็นห่วงเลยครับ เพราะว่าขาดตัวหลักไปตั้ง 4 คนน่ะออยแฮนเซนเซนนี่เจ็บอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ค่ะ
แล้วก็มี 2 พี่น้องวิลเลียมส์ อินากี้กับนิโก้ก็เจ็บเพิ่มไปอีก
โอ้โห หนักเลยนะคะนั่น
ครับ แล้วยังมีแดนนี่บีเบียนที่ติดโทษแบนอีกจากใบแดงเกมที่แล้ว คือขาดทั้งรุกทั้งรับแบบนี้ ผมว่ากระทบหนักแน่นอนครับ
น่าสนใจมากเลยค่ะ ขาดผู้เล่นสำคัญหลายตำแหน่งแบบนี้ เกมรุกเกมรับของเขาก็น่าจะยวบลงไปเยอะเหมือนกัน แต่ว่านะคะ ถึงจะนำห่างขนาดนั้น โค้ชรูเบนอโมริมเขาก็ยังออกมาเตือนนะ ว่าประตูเดียวก็เปลี่ยนโมเมนตัมเกมได้
อืม ใช่ครับ
แล้วการที่เขาพักตัวหลักเพียบเลยในเกมลีกนัดล่าสุดที่แพ้เบรนท์ฟอร์ดไป 4-3 อันนี้ก็แบบว่าชัดเจนมากๆเลยนะคะ ว่าเขาเน้นเกมยุโรปนัดนี้จริง ๆ
ถูกต้องครับ มันเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดแล้วล่ะ ว่าเป้าหมายหลักคือถ้วยนี้ คือการเข้ารอบชิงเนี่ยสำคัญกว่าผลในลีกนัดที่แล้ว ดังนั้นการจัดทัพวันนี้ก็น่าสนใจมากครับว่าอาโมริมจะเลือกใครลงเพื่อมาปิดจ็อบ แล้วมันบอกอะไรเราเกี่ยวกับแผนบ้าง
ค่ะ งั้นเริ่มที่ตำแหน่งผู้รักษาประตูก่อนเลย ตรงนี้น่าจะชัดเจนสุดละมั้งคะ
ครับ ชัดเจนมาก
องเดรโอนาน่ากลับมาแน่นอน หลังจากบาเยนดีได้ลงเล่นในเกมลีกไป
ไม่มีพลิกโผครับ โอนาน่าได้พักเต็มที่เลย ประสบการณ์ในเกมยุโรปสำคัญสำคัญแบบนี้ คือจำเป็นมาก ๆ ส่วนแผงหลัง 3 คน วิกตอร์ลินเดลาฟ แฮร์รี่แม็กไวร์
แล้วก็เลนี่โยโรใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เลนี่โยโรก็น่าจะยังได้ลงต่อนะ ถึงแม้ว่ามาไตส์เดลิกจะเจ็บจากเกมลีก แต่เขาก็เป็นสำรองในเกมยุโรปนัดแรกอยู่แล้ว การยึดชุดเดิมที่ทำได้ดีในเกมแรก ก็เป็นการตัดสินใจที่สมเหตุสมผลที่สุดแล้วครับ เพื่อรักษาความต่อเนื่องในเกมรับ
อืม ก็จริงค่ะ มีสกอร์นำ 3-0 อยู่แล้วก็ไม่จำเป็นต้องเสี่ยงเปลี่ยนแนวรับเลย แล้วแดนกลางล่ะคะ เกมลีกเราเห็นเมนูกับอามาสได้ลง แต่เกมนี้คาดว่าตัวหลักที่พักไปจะกลับมาใช่ไหมคะ
กลับมาแน่ครับ นุสแซ มัสราวี กับกาเซมิโร่เนี่ยคืนตำแหน่งตัวจริงแน่นอน คือการพักในเกมลีกมันเป็นการเตรียมตัวสำหรับนัดนี้โดยเฉพาะเลย กาเซมิโร่ที่เหมือนว่าฟอร์มจะดูดีขึ้นในช่วงหลังๆด้วยนะครับ
ค่ะค่ะ เห็นว่าดีขึ้น
ประสบการณ์ความนิ่งของเขาน่าจะสำคัญมากในการคุมจังหวะเกมแดนกลาง เล่นร่วมกับมานูเอล อูกาเต้ที่ขยันไล่บอลอยู่แล้ว ส่วนวิงแบ็กอีกฝั่งแพทริกดอกูก็น่าจะยึดตำแหน่งต่อ การมีกาเซมิโร่คอยสกรีนหน้าแผงหลังเนี่ย ผมว่าน่าจะทำให้อโมริมเน้นครองบอลคุมพื้นที่แดนกลางเป็นหลัก ไม่เปิดโอกาสให้บิลบาวได้ลุ้นง่ายๆครับ
การมีกลางรับที่แข็งแกร่งอย่างกาเซมิโร่นี่ทำให้ทีมเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะคะ แล้วแนวรุกล่ะคะบรูโน่ แฟร์นันเดสที่ได้พักไปเหมือนกัน จะกลับมานำทัพเลยไหมคะ
แน่นอนครับบรูโน่คือหัวใจในเกมรุกเลย เขาได้พักเต็มที่มากๆ ไม่ได้ลงเล่นเลยในเกมลีก ก็จะกลับมาเป็นเพลย์เมคเกอร์หลัก ประสานงานกับรัสมุสฮอยลุนที่ยืนหน้าเป้า
ค่ะ แล้วก็อเลฮันโดร กานาโช
ใช่ครับ การนาโชที่ฟอร์มกำลังดีเลย ส่วนเมสันเมาท์แม้ว่าจะยิงประตูได้ในเกมล่าสุดก็คงต้องกลับไปรอโอกาสที่มานั่งสำรองก่อน
อืม น่าจะอย่างนั้นนะคะ
ครับ เช่นเดียวกับอามัดเดียโลก็น่าจะยังเป็นตัวสอดแทรก การมีบรูโน่ ฮอยลุน กานาโช ผมว่าเกมรุกยังคงความอันตรายไว้อยู่ แล้วก็พร้อมฉวยโอกาสจากพื้นที่ที่บิลเบาอาจจะต้องเปิดมากขึ้น ถ้าอยากจะทวงประตูคืน
ค่ะ ดูแล้ว 11 ตัวจริงชุดนี้นี่น่าจะเป็นชุดที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่มีเลยนะคะ แล้วก็เน้นความแน่นอนในการเข้ารอบจริง ๆ สรุปก็คือด้วยสกอร์ที่นำขาดอยู่แล้ว ปัญหาผู้เล่นตัวหลักของบิลเบา แล้วก็การได้พักของผู้เล่นแมนยูไนเต็ดสถานการณ์นี้เป็นใจอย่างยิ่งเลยค่ะ
ทุกอย่างดูเข้าทางแมนยูไนเต็ดไปหมดเลยครับ โอกาสที่จะจัดทีมตามที่เราคุยกันมาเนี่ยสูงมาก อย่างไรก็ตามนะคำพูดของอโมริมที่ว่าประตูเดียวเปลี่ยนเกมได้ มันก็ยังแบบว่าดังอยู่ในหัวผมอยู่นะ
อืม ก็น่าคิดนะคะ
ครับ มันชวนให้คิดนะ ถึงแม้โอกาสพลิกมันจะน้อยมากๆก็เถอะ แต่ฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้ ความกดดันที่ลดลงของบิลเบาเนี่ยอาจจะทำให้พวกเขาเล่นสบายขึ้น หรือความผิดพลาดส่วนบุคคลแค่ครั้งเดียวในสนาม มันจะส่งผลกระทบต่อเส้นทางสู่รอบชิงของปีศาจแดง ในแบบที่เราคาดไม่ถึงได้หรือเปล่า อันนี้เป็นคำถามที่น่าติดตามดูในสนามคืนนี้จริง ๆ ครับ